สวัสดีค่ะ VP Story พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ VP Story มีเรื่องอะไรมาเล่านะคะ ก็คงจะเป็นเรื่องแฟชั่นกระเป๋าแล้วก็เครื่องสำอางนะคะ ใครที่เพิ่งมาช่องนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กด love ให้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะมีเรื่องอะไรมาเล่าก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเป็น อุ้ยพูดผิดอีก ไม่ต้องพูดพร่ำนะคะ รีบพูดนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับสิ่งที่เราชื่นชอบนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่บอกนะคะว่าจะเป็น 21A ใช่ไหมนั่นคือสุดท้ายที่เราจะมีกันในแบบคอลเลคชันนี้แล้วนะคะ ก็ไม่พ้นค่ะแทนแทนแทน นะคะ อันนี้ก็มาทายกันว่าเป็นอะไรนะคะ อันนี้จะเป็นของตัวซีซั่น 21B ที่เราควรมี <laughs> ควรอีกแล้วใช่ไหมคะ อันไหนที่ไม่ควรบ้างไม่มี ก็จะควรมีนะคะ แกะกล่องให้ดูก่อนเลยเพื่อนๆอาจจะแบบว่า เอ้า รุ่นไหนมาอีกแล้วเธออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มาดูเลยค่ะ แทนแทน <laughs> เป็นรุ่นนี้นะคะ เป็น mini square นะคะ ก็จะเป็น mini square เป็นรุ่น 7 นะคะมินิ7นั่นเองนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้จะเห็นว่าผู้เคยมีมินิ8แล้วก็ตัวไหนนะ ตัวที่เป็นลูกตุ้มนะคะ ก็จะเป็นตัว Walk นะ WOC ใช่ไหมแล้วก็จะเป็นตัวเล็กๆกลมๆนะคะเหล่านั้นสิ่งที่พูดมาเหล่านั้นนะคะ ได้มาย่อส่วนอยู่อันนี้อันเดียวนะคะ <laughs> คือพวก trade ไปหมดแล้ว <laughs> ไม่ใช่อะไร คือไป trade บ้างไปเหมือนกับประมาณว่าเก็งราคาบ้างก็ไม่ได้ได้อะไรมาเยอะแยะค่ะ ก็แบบว่าขาดทุนเล็กน้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าเพื่อใบใหม่ของเราก็คือใบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของ mini square น่ารักไหม เพราะว่า3ใบนั้นจะพูดได้ว่าเป็นใบที่ใช้ที่สุดแห่งปีที่ผ่านมา ไม่ใช่แห่งปีค่ะ ของช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมานะคะ แต่เนื่องว่าเป็นคนแบบเหมือนกับซีซั่นใหม่มาเรื่อยๆ ก็คืออาจจะแอบตาม แต่คือเราก็ดูว่าเราชอบใบไหนที่สุด หรือลองใช้แล้วข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงนะคะ ส่วนว่าพวกเรามาใช้ใบนี้เพิ่งจะได้มา แต่เพิ่งจะลองใช้ไปได้ครั้งเดียวไม่ได้ไป unbox นะ แต่ว่าอาจจะรีวิวเบื้องต้น เพราะว่ารุ่นนี้ก็เคยเห็นพวกรีวิวไปแล้วเนาะ แต่ว่าอยากมารีวิวให้เพื่อนดูอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้สำหรับในกล่องเขามีอะไรมาให้บ้างนะคะ เผื่อเพื่อนๆอยากรู้ว่าในส่วน IG ร้านที่เราไปสอยมามีอะไรบ้าง ก็คงจะต้องเป็น full set เหมือนเดิมนะคะ ในนี้ก็จะเป็นถุงนะคะ แอบมี ถุงมีกล่องมี ส่วนของว่าใบเสร็จนะคะ ในตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้ ก็ครบก็เป็นตัว full set ที่เป็นร้านที่เราพีเข้ามานะคะ นี่ก็จะเป็นใบเสร็จเป็น copy ใบเสร็จนะคะ ตัวนี้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ เราจะไม่มีตัวการ์ด holo แล้วเนาะมันก็จะเป็นตัวของฝังชิปแทนนะคะ เป็นไซส์7นะคะ เพราะว่าล่าสุดที่ปล่อยไปก็จะเป็นตัวกลมๆ ตัวกลมๆเป็นชาแนลกลม around bag เนาะตัวนั้นพอเราปล่อยตัวนั้นไปตัวใบสุดท้ายปุ๊บใช่ไหมคะ เราก็อยากได้ทดแทนโดยขนาดใกล้เคียงกันก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ข้างในก็เป็นฝังชิปนะคะ ส่วนที่ทำออกมารุ่นนี้ก็จะเป็นตัวของหนัง lambskin ทั้งหมดที่เป็นลูกตุ้มนะคะ ไม่ว่าเป็น 8 ตัวไซส์8ไซส์7ไซส์ walk ก็จะเป็นแต่เฉพาะ lamb นะคะ แต่เชื่อไหมคะว่าเคยใช้ 8 มาแล้วมาใช้อันเนี้ยถ้าให้เลือกเพื่อนๆคิดว่าปุ๊กจะเลือกอะไรนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าตัวนี้กับตัวไซส์8เพราะว่าตัวไซส์8ถ้าไปลองดูรีวิวย้อนของปุ๊กนะคะ จะชอบไซส์8มากถูกไหมคะ ซึ่งมันก็จะต่างกันประมาณนี้แต่คือมันจะเป็นตัวที่เป็นออกสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะแต่อันนี้คือจะเป็นแบบ square เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นไปนะคะ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าปุ๊กลองใช้แล้วใส่ของใส่ได้เยอะจริงๆแล้วคือการปิดของกระเป๋าตรงนี้ค่ะ ปิดง่ายมากกว่าตัว 8 นิ้วนะคะ จะลองใส่ของให้เพื่อนๆดูนะคะ ตัว square ตัวนี้นะคะ ก็จะมีข้างล่างด้านหลังนะคะ แล้วก็ ถ้าเราลองใส่ของเข้าไปก็จะเป็นตัว <laughs> เดี๋ยวนี้กระเป๋าตังค์จะไซส์นี้พร้อมกุญแจนะคะ แล้วก็ในส่วนของโทรศัพท์เครื่องนี้นะคะ C Flip นะคะ แล้วก็จะเป็นของกุญแจรถ นะคะ แล้วก็ลิปสติกนะคะตรงนี้ แล้วก็นี่คือ 12 Pro ไม่น่าเชื่อเพื่อนๆมันใส่ได้หมดเลย ฟึ้งแล้วเต็มแล้วในการปิดตรงนี้นะคะ สามารถปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ ปิดได้เลยถ้าเป็นรุ่นนั้นนะคะ ถ้าเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นมินิ8นะคะ ตรงนี้คือเวลาปิดจะค่อนข้างต้องงัดกันอยู่พอสมควร แต่เป็นรุ่นนี้ก็โอเคนะ การปรับสายมันก็น่าจะใกล้เคียงกันนะคะ กับตัวนั้นนะคะ เพื่อนๆลองดูนี่สวยไหม เดี๋ยวจะลองสะพายให้ดูนะคะ ก็จะลองสะพายให้ดูเนาะ สักครู่หนึ่งนะ นี่เลยค่ะสะพายให้ดูเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วแต่เพราะว่าพอเกิดเป็นด้านนี้เราก็แบบจะแอบโชว์ตุ้มเนาะ ว่าตุ้มเราเก๋ ว่าเป็นตัวของโชว์ตุ้มพอรุ่นนี้มันออกมานะคะ ช่วง season นี้จะเป็น 21B นะคะ ซึ่งก็เห็นในตัว IG ก็น่าจะ ใกล้ๆหมดแล้วแหละ แต่คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบ ก็คือสามารถไปแอบตามได้เลยนะ เพราะว่าปุ๊กว่ามันคือถ้าเทียบถ้าคนเคยใช้มินิ8ตัวที่มันเป็นรูปตุ้มกับอันเนี้ยปุ๊กชอบตัวนี้นะ เพราะว่าดูจุ คือมันเป็นทรงที่สูงขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ สูงขึ้นมายังไง คือมันจะเป็นออก square square เนาะอย่างเงี้ยค่ะ สามารถที่จะสะพายเห็นไหมคะ ตรงนี้ เหมือนอย่างนี้ก็ได้ มันพอดีอ่ะ มันไม่เหมือนตัว8นะคะ เพราะตัว8มันจะเป็นอย่างเงี้ยถูกไหมคะ ข้อเสียของตัว8เวลาเราเหมือนเราแกว่งหรือว่าเราไม่ใช่เวลาเป็นอย่างเงี้ยถูกไหมคะ ข้อเสียของตัว8เวลาเราเหมือนเราแกว่งหรือว่าเราไม่ใช่8ตรงนี้ค่ะ ค่อนข้างที่จะไปชนมากกว่า คือหลังจากลองใช้แล้ว ชอบตัวนี้จริงๆ ถึงต้องไปเก็บกลับมาใหม่ โดยการปล่อยทุกตัวแล้วก็เก็บตัวนี้ <laughs> ไม่ใช่คนบ้า <laughs> แต่คือปล่อยแล้วไปซื้อตัวนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงเมนได้นะว่าเป็นอะไรมากไหมคือมีตุ้มอยู่3ก็ปล่อยไปทั้ง3แล้วมาซื้อตุ้มนี้ <laughs> ยังไงใช่ไหมแต่โอเคนะคือถ้าใส่เพื่อนๆเห็นว่าถ้าเกิดจะลองเปรียบเทียบกับตัวที่ปรับสายได้อีกตัวหนึ่งที่ปุ๊กเพิ่งเคยซื้อมาเนาะก็เป็นตัวนี้ มาเห็นกันเลย เปรียบเทียบกันให้เห็นกันเลยนะคะตัวนี้ กับตัวนี้ แบบคนละแบบตัวนี้คือ 7.5 ตัวนี้คือ 7 เนาะแต่คือหนังด้วยความที่ความเป็นหนังมันอันนี้แลมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น calfskin ที่จะเป็นแข็งๆคือสัมผัสมันคนละแบบอะค่ะเพราะว่าอันนี้มันก็จะเป็นทรงเป๊กๆนิดนึงแข็งๆก็คล้ายๆบอยปะค่ะคิดว่าน่าจะคล้ายๆบอย มันเป็นคนละทรงแล้วคนละแบบ ซึ่ง ถามว่าตัวเนี้ยคือก่อนหน้านี้เคยปฏิญาณว่าหนังแลมจะไม่ซื้ออีกแต่ก็ต้องซื้อจนได้เพราะปุ๊กคิดว่ามันโอเคมันน่ารักอะ มันนิ่มด้วยมันนิ่มคือหนังแลมของรุ่นที่เป็นตุ้มนะคะเพราะที่เห็นว่าจะเป็นแบบ มันเป็นแนววินเทจมันจะไม่ฟูมากอะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะก็จะมีรอยหรือเปล่าอาจจะเป็นรอยเหมือนที่เขาเก็บกันมาเนาะในกล่อง ข้างหลัง นะคะตัวนี้ล่าสุดนะคะไม่มีการโฮโลแล้วนะคะนี่ก็เป็นหนึ่ง ที่ปลื้มของซีซั่นนี้นะคะ 21B นะคะใครที่กำลังตัดสินใจเกี่ยวกับลูกตุ้มว่าชอบตุ้มไหมหรือไม่ชอบก็ลองคิดดูเนาะแล้วก็อาจจะดูคลิปมินิ8หรือ vlog ของพวกที่เป็นตุ้มก่อนหน้านี้ได้นะคะซึ่งตัวที่ผ่านมาแล้วนี่คือเราปล่อยไปหมดแล้วนะคะเหลือเพียงตุ้มเดียวคือตุ้มนี้นะคะก็อาจหวังว่าเป็นเล็กๆน้อยๆเนาะว่าวันนี้อาจจะมาเพื่อให้เพื่อนๆลองตัดสินใจว่าใบนี้ควรหรือไม่ควรนะคะหรือว่าชอบเป็นใบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะแต่ว่าถ้าถามปุ๊กว่าปุ๊กชอบใบไหนที่สุดระหว่าง7 8 คือปัจจุบันที่เคยลองใช้มาแล้ว7มาแรงมากนะคะวันนี้ VP Story ไปแล้วนะคะถ้าเกิดว่ามีอะไรใหม่ๆหรือว่ามีกระเป๋าอะไรใหม่ๆก็จะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ VP Story ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ